ครับ สวัสดีครับ ผมนายสายันนันตา ตำแหน่งครูฝึกฝีมือแรงงานระดับช.2 ประจำสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการวัดค่าพลังงานที่ได้จากเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ หรือที่พวกเรารู้จักกันในนามของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เนื่องจากการวัดค่าพลังงานของเซลล์แสงอาทิตย์เนี่ยจะมีความผกผันและก็แปรเปลี่ยนตามความเข้มแสงนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นการยากที่เราจะวัดค่าพลังงานได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำอุปกรณ์และก็เครื่องมือต่างๆนะครับ ที่ใช้ในการ ตรวจวัดค่าพลังงานในครั้งนี้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือแผงเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ ชนิดโพลีคริสตัลไลน์ขนาดกำลังไฟฟ้า 30 วัตต์นะครับ แผง 30 วัตต์ หรือให้สเปค หรือค่าคุณสมบัติทางไฟฟ้าเป็นอย่างไรครับ ให้เราดูที่ nameplate นะครับ หรือสติกเกอร์ที่ติดอยู่ด้านหลังของแผงนะครับ ด้านหลังแผงจะมีการบ่งบอกถึงค่าสัมประสิทธิ์ทางไฟฟ้าที่สำคัญนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ค่าแรกนะครับเป็นค่าที่เรียกว่า Pmax นะครับ หรือกำลังงานไฟฟ้าสูงสุดที่แผงจ่ายได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 30 วัตต์ ค่าต่อไปก็คือ VMP นะครับ แรงดันไฟฟ้าขณะที่ให้กำลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 17.6 โวลต์นะครับ ค่าต่อมาคือค่า IMP ค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดเมื่อให้กำลังไฟฟ้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 1.7 แอมแปร์นะครับ ค่าต่อไปคือค่า VOC นะครับ แรงดันไฟฟ้าขณะไม่มีโหลดนะครับ อยู่ที่ 22.5 โวลต์นะครับ สุดท้ายก็คือ ISC นะครับ กระแสไฟฟ้าขณะ short circuit ให้กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ 1.82 แอมแปร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ทำการทดลองวัดค่าเหล่านี้กันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็รู้จักอุปกรณ์และเครื่องมือกันทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปประกอบแล้วก็ทดลองวัดค่ากันจริงๆที่สถานที่จริงนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราจะมา ใช้วิธีการทดสอบกันอย่างง่ายก่อนนะครับในการวัดเพื่อให้ทราบว่าแผงยังคงใช้งานได้หรือไม่นะครับ แต่ยังไม่อาจจะบอกได้นะครับว่าแผงให้พลังงานที่เท่าไหร่นะครับ วิธีการนะครับเราก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับซึ่งเป็นการวัดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับก็คือตั้งค่าไปที่โวลต์มิเตอร์นะครับ DC โวลต์มิเตอร์นะครับจากนั้นใช้แผงเซลล์แสงอาทิตย์ของเรานะครับวางในมุมที่สามารถรับแสงได้เต็มที่นะครับโดยไม่มีเงาบดบังครับ กระแสไฟฟ้าที่ได้จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงนะครับโดยให้ขั้วแรงดันเป็นขั้วบวกและขั้วลบนะครับเราก็สามารถใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดค่าแรงดันได้นะครับ ซึ่งในที่นี้จะได้ค่าแรงดันออกมาที่ 20.49 โวลต์ ก็คือค่าแรงดัน VOC นั่นเองนะครับ ค่ากระแสไฟฟ้าที่เรียกว่า ISC นะครับหรือกระแสไฟฟ้าขณะช็อตวงจรนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือ DC ammeter นะครับการวัดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราก็จะใช้สาย ของโซลาร์เซลล์นะครับขั้วบวกและขั้วลบนะครับ สอดลอดยังจุดวัดของ DC ammeter นะครับและทำการช็อตที่ปลายสายทั้งสองเข้าด้วยกันนะครับ ที่ DC ammeter ก็จะปรากฏค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการวัดหาค่าพลังงานไฟฟ้าสูงสุดที่ได้จากแผงเซลล์แสงอาทิตย์นะครับโดยในที่นี้เราจะต้องอาศัยอุปกรณ์หลักอยู่1ตัวนะครับก็คือวงจรชาร์จประจุแบตเตอรี่ชนิด MPPT นะครับเพื่อให้สามารถ ทำงานในโหมด MPPT หรือที่เราเรียกกันว่า Maximum Power Point Tracking ได้นะครับ อุปกรณ์ อีก 2 ชิ้นที่เราต้องใช้ในการทดสอบครั้งนี้ก็คือ DC Voltmeter นะครับและ DC Ammeter นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราใช้ DC Voltmeter นะครับวัด ที่ขั้วของ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อให้ทราบค่าแรงดันที่เรียกว่า VMP นะครับหรือแรงดันในขณะที่ให้กำลังงานไฟฟ้าสูงสุดนะครับ โดยวัดณจุด ขั้วต่อของเครื่องชาร์จประจุแบตเตอรี่นะครับ ในที่นี้วัดค่าได้อยู่ 17.24 โวลต์ DC นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการวัดค่าของกระแสไฟฟ้าที่เรียกว่า IMP หรือค่ากระแสไฟฟ้าสูงสุดนะครับโดยการใช้ DC ammeter วัดที่ ขั้วบวกของแผงเซลล์แสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งในที่นี้วัดค่าได้อยู่ 0.974 แอมแปร์นะครับ และหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ กลับขึ้นไปนะครับเพื่อทำการคำนวณค่าที่เราวัดได้กันต่อไปนะครับ ครับ จากค่าที่เราคำนวณนะครับ จะเห็นว่าค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดที่เราวัดได้นะครับ อยู่ที่ 16.8 วัตต์นะครับ โดยที่แผงจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าให้กำลังไฟฟ้าได้สูงสุดถึง 30 วัตต์นะครับ เนื่องด้วยความเข้มแสงมีน้อยนั่นเองนะครับ ดังที่เราจะเห็นได้จากการใช้เครื่องมืออ่านค่าความเข้มแสงนะครับ ซึ่งบอกว่าให้ความเข้มแสงอยู่ที่ 68% นะครับ และอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่ากำลังไฟฟ้าสูงสุดค่อนข้างน้อย ก็คือเรื่องของหมอกควันหรือ PM 2.5 นั่นเองนะครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนคงได้ความรู้เกี่ยวกับการวัดค่าพลังงานแสงอาทิตย์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้ามาติดตามและรับชมคลิปนะครับ ในการใช้หรือการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์กันต่อไปนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดที่มีความสนใจที่จะเข้ามารับการฝึกนะครับ สามารถเข้ามา ฝึกอบรมและก็กรอกใบสมัครนะครับ ได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 จังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ ครับ และวันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ